สวัสดีครับผมเป็นช่อง Extra Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นวันที่ 11 สิงหาคมเป็นช่วงบ่ายนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อเช้านี้นะครับพอดีว่ามีเรื่องของการลงทะเบียนวัคซีนซิโนฟาร์มผมก็เลยลงในเรื่องของวัคซีนซิโนฟาร์มก่อนเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนกว่านะครับ ก็มีการจองวัคซีนอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเป็นเรื่องของการสรุปในสรุปละกันเนาะเอาเป็นว่าสรุปในสรุปเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาในประกันสังคมมาตรา 40 นะครับ ต้องเท้าความนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่ผมลงคลิปที่เป็นเรื่องของการสรุป วันรับเงินเยียวยา แล้วก็เงื่อนไข แล้วก็วันที่ลงทะเบียน มีหลาย ๆ ท่านเข้ามาแจ้งข้อมูลหลาย ๆ อย่างนะครับ ว่าข้อมูลไม่ตรงกัน ผมก็ต้องมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ จะได้เป็นการเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับ ว่าแหล่งข้อมูลที่ผมเอามา แจ้งให้สมาชิกทุกท่านทราบเนี่ยก็เป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลหลักๆของผมจะมี 2 ที่ด้วยกันนะครับ ที่แรกก็คือจะเป็นมติจากทางครม.หรือว่าสำนักข่าวไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมติที่ชัดเจนแน่นอนว่าออกจากครม.มาปุ๊บมีนโยบายยังไง จัดการยังไงบ้าง แล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่ 2 ที่ผมติดตามเป็นหลักเลยก็คือเพจจากทางประกันสังคม ซึ่งเพจทางประกันสังคมเนี่ย ข้อมูลจะออกมาล่าช้ากว่ามติของครม.นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าตลอดเวลาที่ผมติดตามเรื่องนี้มา 2 แหล่งนี้ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลหลักๆ เลยที่ผมติดตามนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นแหล่งอื่นๆที่เป็นหน่วยข่าวย่อยๆไปนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมก็จะดูเป็นเคสเคสไปเป็นเรื่องๆไปนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอามาจากประสบการณ์ของผู้ที่ได้รับจริงใช้งานจริงนะครับ อย่างเช่นการรับเงินเยียวยาอย่างเงี้ย ผมก็จะตรวจสอบตรวจเช็คจากคนที่มาให้ความเห็นคนที่ได้รับเงินแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่สมัครแล้วเป็นยังไงบ้าง หรือประสบการณ์โดยตรงของผมเองนะครับ ที่มีการสมัครมาตรา 40 แล้ววันที่สมัครขึ้นยังไง อัปเดตยังไง อันเนี้ยผมจะเอาเป็นข้อมูลหลักต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้แบบว่าไปเอาจากเพจที่กล่าวขึ้นมาลอยๆ ไม่มีที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ ผมเองก็พยายามเอาจากข้อมูลที่เชื่อถือได้ที่สุด ถ้าสมาชิกทุกคนที่ติดตามผมมาจะสังเกตเลยว่าบางเรื่องบางอย่างผมจะไม่ได้ออกแบบปุ๊บปั๊บ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องเรื่องนั้นมันยังไม่นิ่ง หรือว่าข้อมูลยังมีความไม่ชัดเจน ยังแกว่งไปแกว่งมาอยู่ ผมจะไม่ลงเด็ดขาดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกจากช่องของผมเนี่ยมีความไขว้เขวหรือว่าสับสนนะครับ ทีนี้เรื่องนี้ที่ต้องเอามาพูดในคลิปนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพอลงคลิปไปแล้วมีคนมาทักท้วงเรื่อง วันเวลาในการลงทะเบียนของมาตรา 40 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเดียวเลยนะที่หลายๆคนสับสนว่าเอาจริงๆแล้วมาลงทะเบียนได้หรือไม่ได้อะไรยังไงเดี๋ยววันนี้มาเคลียร์แล้วกันเนาะตรงจุดนี้นะครับ เรื่องแรกเลยก็คือใน 10 จังหวัดแรกนะครับ อันนี้คือชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่สับสนนะครับ ก็คือ 10 จังหวัดแรกเนี่ยชัวร์ๆก็คือว่าลงทะเบียนได้ถึง 31 กรกฎาคมนะครับแล้วก็มีการต่อเวลาจ่ายเงินชำระงวดแรกจนถึงวันที่ 10 สิงหาคมก็ถือว่าเป็นการปิดและสำหรับ 10 จังหวัดนี้คือจบแล้วนะครับ ต่อไป ในเรื่องของ 3 จังหวัดถัดมานะครับ3จังหวัดที่มีการประกาศเพิ่มเติมสำหรับ 3 จังหวัดนี้นะครับข้อมูลมาไม่ตรงกันบางแหล่งบอกว่าปิดรับลงทะเบียนวันที่ 3 สิงหาบางแหล่งบอกว่าปิดลงทะเบียน 10 สิงหาบางแหล่งบอกว่ายังลงทะเบียนได้อยู่เรื่อยๆนะครับให้เข้าใจแบบนี้นะครับสำหรับ 3 จังหวัดนี้นะฮะข้อมูลจากทางมติครม.มีการแจ้งไว้แบบนี้สำหรับ 3 จังหวัดถัดมาสามารถที่จะลงทะเบียนได้เรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมแต่ว่าสาเหตุที่มีข้อมูลเข้ามาว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ถึงวันที่ 3 สิงหาคมสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับผมได้เข้าไปดูรายละเอียดทุกอย่างมาแล้วเป็นเรื่องของตัวระบบนะครับที่จะมีการตัดยอดวันที่ 3 สิงหาคม ถ้าเกิดว่าใครที่สมัครก่อนวันที่ 3 สิงหาคมนะครับตัวระบบจะนับว่าคุณเป็นสมาชิกที่เข้ามาในระบบตัดยอดวันที่ 3 สิงหาคมแต่ถ้าหากว่าหลังจากวันที่ 3 สิงหาคมแล้วใครที่มาสมัครหลังจากนั้น ระบบก็จะนับเป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาหลังจากวันที่ 3 สิงหาคมเข้าใจตามนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ไปนะครับตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคมมาแม้แต่วันนี้นะครับ3จังหวัดนี้คุณยังสามารถที่จะไปสมัครมาตรา40 ได้อยู่ไปจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมนะครับทีนี้ในอีก 16 จังหวัดถัดมาไม่มีอะไรที่สับสนนะครับก็คือใน 16 จังหวัดหลังสุดที่มีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับสำหรับ 16 จังหวัดนี้คุณยังสามารถที่จะไปดำเนินการสมัครมาตรา 40 ได้เรื่อยๆจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมแล้วก็ 3 จังหวัดหลังบวกกับ 16 จังหวัดหลังสุดรวมเป็น 19 จังหวัดด้วยกัน 19 จังหวัดนี้คุณจะได้รับยอดเงินตามกำหนดการแล้วก็คือวันที่ 25 สิงหาคมนะครับก็คืออันนี้เป็นกำหนดการคร่าวๆที่ทางมติครม.ได้กำหนดไว้แต่ทีนี้ว่ามันมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าคุณสมัครก่อนนะครับเป็นสมาชิกก่อนที่ระบบจะตัดยอดวันที่ 3 สิงหาคมคุณอาจจะได้รับยอดเงินเยียวยาที่เร็วกว่าคนที่สมัครหลังจากวันที่ 3 สิงหาคมนะครับอันนี้คือความแตกต่างกันนะระหว่างคนที่สมัครก่อนวันที่กำหนดกับคนที่สมัครหลังดังนั้นตัวระบบก็จะต้องใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับถ้าใครที่สมัครก่อนระบบก็ประมวลผลนำเข้าได้ก่อนแล้วก็มีการจ่ายเงินเยียวยาได้ก่อนนะครับส่วนใครที่มาสมัครในช่วงหลังคุณก็จะได้รับเงินเยียวยาอาจจะช้ากว่าแต่ก็จะไม่มากนะครับส่วนใน 10 จังหวัดแรกก็จะได้รับยอดเงินภายในวันที่ 24 สิงหาคมนะครับซึ่งระบบก็จะทยอยจ่ายเงินเยียวยาให้ตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้ก่อนวันที่ 24 สิงหาคมอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข่าวคราวอัปเดตผมก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ปุ่มสีแดงข้างล่างให้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ